จากข้อมูลที่เขาบอกครับส้มโอทับทิมสยามเนี่ย คือลักษณะผลของเขาจะมีจุกตรงนี้นะครับ จุกเวลาจับเนี่ย ผิวเปลือกเนี่ย จะเหมือนกำมะหยี่นิ่มๆนะ จริงครับนิ่มจริงเนี่ย นี่ครับดูดูที่นิ้วโป้งผมเนาะมันจะเป็น สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปชมส้มโอทับทิมสยามที่ผมปลูกไว้สี่ปีเต็มนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะว่าข้างๆสวนเนี่ยเขากำลังตัดหญ้า ผมเคยลงคลิปไป น่าจะ สองสาม คลิปนะครับเรื่องของส้มโอทับทิมสยามที่ผมปลูกไว้เนี่ยอายุสี่ปีเต็ม ไม่ยอมติดผลครับเนี่ยต้นนี้เหมือนกัน ต้นโตมากสูงมากประมาณสี่เมตรครับแต่ไม่ยอมติดผลวันนี้เนี่ยผม ผมเองตั้งใจว่าจะมาตัดแต่งกิ่ง ทั้งทั้งห้าต้นที่ผมปลูกไว้นะครับ แต่เผอิญมันมีต้นหนึ่งเนี่ย มันติดผลครับผมผมยังงงเลยเพราะว่าผมกลับบ้านทุกเดือนเนาะ ผมกลับบ้านทุกเดือนแล้วผมก็สังเกตนะแต่ แต่เดือนที่แล้วเนี่ยทำไมผมผมไม่ ไม่เห็นมันติดผลครับแต่มาเดือนนี้เนี่ยนี่ครับ ติดผลครับแสดงว่าผมไม่ได้สังเกตเนี่ยเป็นส้มโอทับทิมสยามเนาะอายุปลูกสี่ปีเต็มต้นสูงนะครับเนี่ยทรงพุ่มทรงพุ่มก็ดีสูงมาก เพิ่ง ติดผลครั้งแรกเลยนะคือวันนี้ผมตั้งใจว่าจะมาตัดแต่งกิ่งเพราะว่าเขาทรงพุ่มเนี่ยดูทรงพุ่มครับทรงพุ่มใหญ่มาก แล้วก็ทึบเนาะแสงเข้าอาจจะไม่ถึง ก็มาเจอเนี่ยเขาติดผลโอ้ผมรู้สึกนะครับรู้สึกดีใจหรือว่ารู้สึก แฮปปี้มากนี่ ส้มโอทับทิมสยาม ตอนที่ผมซื้อมาปลูกเนี่ยมันเป็นกิ่งเสียบยอดความสูงประมาณ ห้าสิบเซนครับซื้อมาจากใต้เนาะ เอาปลูกได้สี่ปีเต็มนี่แหละ สภาพต้นก็อย่างที่เห็นครับนี่คือ จากข้อมูลที่เขาบอกครับส้มโอทับทิมสยามเนี่ย คือลักษณะผลของเขา จะมีจุกตรงนี้นะครับ จุกชัดเจนเลยอันนี้ติดสองผลเนี่ยอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับจุกแล้วก็เวลาจับเนี่ย ผิวเปลือกเนี่ย จะเหมือนกำมะหยี่นิ่มๆนะ จริงครับนิ่มจริงเนี่ย นี่ครับดูดูที่นิ้วโป้งผมเนาะมันจะเป็นขาวๆเนี่ยขาวๆอยู่เนี่ย ค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วก็มีจุกนะครับก็แสดงว่า ผมได้สายพันธุ์แท้นะสายพันธุ์ที่มาจากใต้เลยผมสั่งมาด้วยกันห้าต้นก็ปลูกก็ต้นรอดหมดนะครับก็มีติดผลปีแรกปีนี้แหละ สงสัยมันกลัวผมจะตัดแต่งกิ่ง ก็เลยออกติดดอกออกผลมาเลย ติดด้วยกันหลายผลนะครับเนี่ย นี่ น่าจะสิบผลได้อยู่นะนู่น นู่นอีกนะครับ ยังไม่รู้อีกสองผล นี่ นี่ก็อีกสองผลนี่ครับ ถอย ข้างบนอีก หนึ่ง สอง สองผลนะครับ ก็รวมๆแล้ว สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ผลหรือ สิบเอ็ด ลูกนั่นเองนะครับ ดูทรงลำต้นเขานี่เป็น นี่นะเป็นกิ่งเสียบยอดที่ซื้อมา เมื่อ สองเดือนที่แล้วเนี่ยผมใส่ปุ๋ยคอกไปผมใส่ปุ๋ยคอก ไปประมาณครึ่งครึ่งกระสอบนะครับเป็นกระสอบปุ๋ยเนาะผมใส่เพื่อที่จะเตรียมว่า จะ อ่า คือไว้ คือทำใบอะครับทำใบไว้เพื่อตัดแต่งกิ่ง ฤดูกาลต่อไปนะครับนะสองเดือนที่แล้วเนี่ยที่ผมใส่ปุ๋ยคอกไปผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกดอกและติดผลซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ผมยังงงเลยนะครับ ที่เห็นเขาติดผลเนี่ยก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับอายุปลูกสี่ปีเต็มติดผลแล้วนะเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะมีตัดแต่งกิ่งบ้างนะครับส่วนผลเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะให้มันโตกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะหาอะไรมาห่อเพราะว่าที่สวนผมเนี่ยแมลงวันทองเยอะครับก็สำหรับคลิปนี้พาทุกคนมาชมส้มโอทับทิมสยาม อายุปลูกสี่ปีติดผลปีแรกนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ